คือคุณทักษิณเนี่ยบอกว่ายินดีที่ได้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกเพื่อไทยเนี่ยยินดีร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลนะแล้วก็ไอ้นโยบายอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรือว่าไปกระทบกระเทือนความไม่สบายใจของสถาบันเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเขาคงไม่ทำหรอกเพราะถ้าทำอ่ะพรรคเพื่อไทยก็คงไม่ร่วมงานด้วย แต่ประเด็นคือเขาอยากรู้ว่าคุณทักษิณจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่คือในคุกไม่มีกฎให้เลี้ยงหลานได้ไง
ค่ะ
ถูกไหมแล้วคุณทักษิณจะกลับมาเลี้ยงหลานยังไงเพราะคุณทักษิณมีคดีที่รออยู่สิบคดีนะคะ นี่คือเจ็ดพรรคการเมืองที่คุณพิธาเนี่ยคิดว่านี่คือทีมที่จะมาเป็นรัฐบาลชุดใหม่นะคะก็จะมีพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด
อืม
มีเสรีรวมไทยมีประชาชาติมีไทยสร้างไทยแล้วก็จะมีพรรคเล็กรวมทั้งหมดเนี่ยสามร้อยสิบสามเสียง
ค่ะ
ขาดอีกหกสิบสามนะคะถ้าเกิดว่าไม่พึ่งสวเพราะ ก่อนหน้านี้ก็ด่าเขาไว้เยอะ
ใช่
ถูกไหมด่าเขาไว้เยอะล่าแม่มดอย่างที่คุณโบนัฐาบอกว่าปาหินใส่เขามาสามปีเนี่ยคุณจะถามหาดอกไม้จากเขาเหรอ
ใช่ เขาปาดอกไม้กลับมา
ใช่ไหมมันเป็นตรรกะง่ายๆสมมุติว่าถ้า ไม่เอาเสียงสวคุณพิธาก็ต้องไปหาสสมาเติมอีกหกสิบสามเสียง
ค่ะ
นะคะก่อนหน้านี้เนี่ย พรรคภูมิใจไทยก็เป็นหนึ่งในพรรคที่มีข่าวว่าเอ๊ะหรือว่าจะข้ามขั้วไปรวมกับเขา
มีกระแสออกมาตั้งแต่วันแรกเลย
แต่แบบล่าสุดก็คือภูมิใจไทยประกาศจุดยืนชัดเจนมากเลยนะคะว่าพร้อมที่จะเป็นฝ่ายค้าน
ค่ะ
เพราะว่าจุดยืนของภูมิใจไทยก็คือการดำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะถ้าเกิดว่าไปดูแถลงการของภูมิใจไทยเนี่ยคือออกมาอย่างเป็นลายลักษณ์อักษรสาระสำคัญก็คือพรรคภูมิใจไทยไม่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีที่มีนโยบายในการแก้ไขหรือว่ายกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสอง แล้วคุณพรสมรคุณรู้ไหมว่าพอภูมิใจไทยออกแถลงการนี้เนี่ยโดนด่า
อืม
คือโดนด่าว่าเอ้าไม่เคารพเสียงข้างมากดิฉันถามหน่อยว่า แล้วคุณจะให้ภูมิใจไทยบอกยังไงในเมื่อตอนที่เขาหาเสียงเนี่ยฐานมวลชนที่เลือกเขาก็เลือกเพราะมีจุดยืนไม่แก้หนึ่งหนึ่งสอง
อา
ถูกไหม
ถ้าเกิดว่าเขาไปร่วมแก้ด้วยเนี่ย มันก็เหมือนเป็นการหักหลังประชาชนที่เลือกเขามา
คือจริงๆคุณต้องเคารพเสียงข้างน้อยด้วยอย่างที่ในแถลงการนี้บอกก็คือเสียงข้างมากอะถ้าคุณรวมได้ก็รวมไปแล้วก็ไปพึ่งเสียงสว
อา
ก็ไปดูว่านโยบายอันไหนที่มันแบบดูแบบหวือหวาเกินไปคุณลดโทนลงมาแต่ถ้าเกิดว่าจะต้องให้ภูมิใจไทยไปร่วมรัฐบาลด้วยโดยที่ไปเอาด้วยกับการแก้มหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณจะไปบังคับเขาได้ยังไงอะ
อา อืม
อย่างนั้นมันไม่ต่างกับเผด็จการนะคะซึ่งก่อนหน้านี้ถ้าจำกันได้ภูมิใจไทยก็มีจุดยืนชัดเจนอย่างจะมีแบนเนอร์ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นภาพหน้าปกเนาะเป็นภาพของคุณอนุทินที่ถือธงภูมิใจไทย สีน้ำเงินเข้มของภูมิใจไทยมาจากสีน้ำเงิน บนธงชาติไทยคือหัวใจของภูมิใจไทยทุกคน
ค่ะ
คือเป็นจุดยืนชัดเจนมากนะคะคือแน่นอนว่าคนเรามีความคิดไม่เหมือนกันได้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ควรไปบังคับว่าทุกคนต้องคิดเหมือนกัน
อา
หรือว่าก่อนหน้านี้ก็จะมีคุณท็อปใช่ไหมคะคุณท็อปก็ประกาศจุดยืนชัดเจนว่าพร้อมเป็นฝ่ายค้านอะถ้าจะต้องแก้มหนึ่งหนึ่งสองไม่เอาเดี๋ยวลองฟังค่ะ
ชาติไทยพัฒนาเราพร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ทางพรรคก้าวไกลก็ได้ประกาศชัดเจนนะครับว่าจะเอาพรรคร่วมฝ่ายค้านปัจจุบันนะครับเป็นรัฐบาลแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยก็ตอบรับนะครับ ดังนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาชาติไทยพัฒนาเราก็พร้อมทำหน้าที่ฝ่ายค้านนะครับ ยังเหมือนเดิมครับยังเหมือนเดิม นะครับ
คือชัดเจนมาก
ค่ะ
ชัดเจนสุดๆนะคะสำหรับชาติไทยพัฒนาแล้วก็พรรคภูมิใจไทยแล้วก็อย่างที่บอกว่าอ่ะโอเคถ้าเป็นชาติไทยพัฒนาเป็นภูมิใจไทยเนี่ยตอนนี้ก็ชัดแล้วแหละว่าพร้อมเป็นฝ่ายค้าน
อืม
แต่มันมีอีกพรรคหนึ่งที่อาจจะยังรับบทเป็นเจ้าสาวใช่ไหมคะ
ค่ะ
แม้ว่าคุณหมอชลน่านเนี่ยจะบอกว่าคุยกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องรอ เอ็ม โอ ยู ว่า เอ็ม โอ ยู ที่ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไง
เงื่อนไขต่าง ๆ รับกันได้ไหม
คือมันต้องมีการพูดคุยแต่จริงๆเนี่ยถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยถ้าดิฉันจำไม่ผิดคุณทักษิณเพิ่งจะมาออกแคร์ทอล์กเนาะ
อืม ค่ะ
แล้วคุณทักษิณเนี่ยได้พูดเกี่ยวกับจุดยืนด้านสถาบันและความแยบยลของคุณทักษิณอันนี้เป็นความเก่าเกมอย่างหนึ่งเนาะสำหรับนักการเมืองที่เล่นการเมืองมานานคือคุณทักษิณเนี่ยบอกว่า คือยินดีที่ได้คุณพิธาเนี่ยเป็นนายกอาจแต่ว่าบางช่วงบางตอนมีแซะนะว่าก้าวไกลมี ไอ โอ
เออ
ใช่ปะ
มี ไอ โอ มีแอ็กหลุมมาถล่มเขา
บอกผมมันรู้ดีบางคนน่ะหนึ่งคนมันมีเป็นพันแอคเขา
ค่ะ
หลายคนแซวแบบคุณทักษิณทำไมรู้ดีขนาดนี้ <laughs> แล้วก็แสดงความยินดีกับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์แล้วก็พูดดักทางว่า เพื่อไทยเนี่ยยินดีร่วมรัฐบาลกับก้าวไกลนะ แล้วก็ไอ้นโยบายอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงหรือว่าไปกระทบกระเทือนความไม่สบายใจของสถาบันเชื่อว่าพรรคก้าวไกลเขาคงไม่ทำหรอกเพราะถ้าทำอ่ะพรรคเพื่อไทยก็คงไม่ร่วมงานด้วย
อืม ค่ะ
นี่คือความแยบยลของผู้ชายที่ชื่อทักษิณชินวัตรนะคะเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
เนี่ยจุดยืนของพรรคเพื่อไทยหรือครอบครัวชินวัตรเนี่ยคือเราเคารพรักสถาบันใครจะว่ายังไงผมช่วยไม่ได้ผมผมเป็นของผมอย่างนี้ นะครับและยินดีต้อนรับว่าคนจะวิจารณ์ว่าผมเพราะผมไม่ได้สู้เพื่อที่จะไปทำอะไรไม่ดีกับสถาบันไม่มีผมสู้เพื่อเอาชนะทางการเมืองเท่านั้นเอง นะครับสำหรับสถาบันนี้ผมถือว่าผมจงรักภักดีครอบครัวผมเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ ไหนแต่ไรละก็ ผมรู้ไหมผมกับคุณหญิงเนี่ยสมรสพระราชทานนะ ผมผมผม ผมอาจจะไม่ได้มีพิธีเหมือนสมัยนี้แต่พิธีผมก็คือสมรสพระราชทาน
อืม
เพราะฉะนั้นความสำนึกความอะไรพวกนี้มันมันมีอยู่ นะครับมันมีอยู่มัน จะให้ผมไม่ไม่มีมันเป็นไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
แน่นอนสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ย ร่วมรัฐบาลกับ พรรคก้าวไกล สิ่งไหนที่เป็นปัญหาที่ที่พรรค ก้าวไกลจะทำซึ่งคิดว่าไม่ทำนะ ทำในสิ่งที่มันกระทบกระเทือนสถาบันกษัตริย์เนี่ย เราก็คงไม่เห็นด้วยอยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาแต่เราไม่ใช่เป็นขวาจัดตกขอบไม่ใช่แต่เราถือว่า เราเป็นคนไทยเราเคารพในสถาบันมหากษัตริย์แค่นั้นเองครับชัดเจนนะ ไม่มีบิดพลิ้วไม่มีอะไรนี่คือผมนะ
นี่คือความแยบยลของคุณทักษิณชินวัตรนะคะ
ค่ะ
แต่มันจะมีคำถามตามมาทันทีว่าถ้าเกิดว่าคุณทักษิณเนี่ยพูดแบบนี้เนี่ย แล้วพรรค เพื่อไทยจะร่วมงานกับพรรคก้าวไกลที่เดินหน้าแก้หนึ่งหนึ่งสองได้จริงหรอ
อืม
ถ้าเขา เอ็ม โอ ยู แล้วมีเงื่อนไขว่าแก้นะซึ่งเราก็ต้องดูรายละเอียดว่าอันนี้เงื่อนไขมันอาจจะแบบก้าวไกลอ่อนลงไหม
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า ก้าวไกลอ่อนลงก็สมมุติไม่แก้หนึ่งหนึ่งสองนะคะ ก็แปลว่าคุณผิดคำพูดกับที่คุณหาเสียงมาถูกไหมเพราะว่าคุณก็หาเสียงว่าคุณจะทำภายในหนึ่งร้อยวันอ่ะคุณทำไม่ได้
อืม ใช่
แต่ถ้าคุณแก้พรรคเพื่อไทยจะร่วมกับคุณไหมอ่ะ
อืม
คุณทักษิณพูดแบบนี้แล้วคุณทักษิณเนี่ยอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆคุณทักษิณที่ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยก็ อาจจะอยากกลับบ้านนะคะแต่บางคนบอกว่าคุณทักษิณจริงๆเนี่ยออกมาพูดทีไรเนี่ยทำให้เพื่อไทยแหกโค้งตลอดเลยนะต้องยึดโทรศัพท์
เออ <chuckles> เก็บโทรศัพท์ เก็บคอมพิวเตอร์ไปก่อน
ดิฉันดิฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมทำไมก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนเลือกตั้งแคร์ท้อเขาถึงได้บอกว่า ขอหยุดไลฟ์ก่อน
เพราะเวลาพูดอะไรทีไรนะ ทำให้แบบโพลหรือว่าคะแนนค่าความนิยมของเพื่อไทยเนี่ยมันลดลงตลอดเลยไง
แล้วครั้งนี้นะคือเขาก็ยังประกาศว่าเขาจะกลับบ้านคือคุณแยมถาปณีเนี่ยถามว่าสรุปแล้วคุณทักษิณจะยังกลับมาประเทศไทยแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไหมแล้วคนทักษิณเนี่ยก็คือ
เออ
ใช้คำว่ากระล่อนก็แอบน่าเกลียดก็คือเป็นคนที่บิดพลิ้วอ่ะ
ค่ะ
จะกลับมาเลี้ยงหลาน whatever will be will be
อยากจะกลับบ้าน
อะไรจะเกิดก็เกิดแต่ประเด็นคือเขาอยากรู้ว่าคุณทักษิณจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมหรือไม่คือในคุกไม่มี กฎให้เลี้ยงหลานได้ไง
ค่ะ
ถูกไหมแล้วคุณทักษิณจะกลับมาเลี้ยงหลานยังไงเพราะคุณทักษิณมีคดีที่รออยู่เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยสิบคดีนะคะคดีของคุณทักษิณเนี่ยมีไล่มาตั้งแต่หมดอายุความแล้วยกฟ้องไปอยู่ระหว่างการแจ้งข้อกล่าวหาเอาเฉพาะคดีที่เวลคัมรอคุณทักษิณกลับมาประเทศไทยเนี่ยอย่างน้อยนะสิบคดีก็คือหวยบนดินอ่ะสิบปี
สิบปี
หวยบนดินปล่อยกู้ Exim Bank คดีหุ้นชินคอป
อืม
สามคดีนี้เนี่ยรวมทั้งหมดสิบปีนะอันนี้ยังไม่รวมคดีที่ดินรัชดาที่คุณทักษิณเนี่ยขอไปดูโอลิมปิกที่จีน
แล้วก็ไปเลย
หมดอายุความไปแล้วนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างแจ้งข้อกล่าวหาก็คือการจัดซื้อฝูงบิน
ค่ะ
Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ห้าร้อย หกร้อย ของการบินไทยเพราะฉะนั้นถ้าคุณทักษิณจะกลับมาเนี่ยบอกว่ากลับมาเลี้ยงหลานอย่างเดียวไม่พอต้องกลับมาติดคุกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องรอดูนะคะว่าเมื่อคุณทักษิณชินวัตรออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ท่าทีของพรรคเพื่อไทยแล้วก็จุดยืนเรื่องของการแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง จะเป็นอย่างไรเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าไปดูในร่างของพรรคก้าวไกลนโยบายการแก้ม หนึ่งสอง เนี่ยหลายประเด็นมีความละเอียดอ่อน